ขอร้องเพื่อนมา react Breaking Out
ขอร้องเพื่อนมา react Breaking Out Ready to stand ready stand ready stand
เอ้ ยยย ย
แต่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 แบแม
เย้เย้เย้
ว
หลังจากห่างหายไปนานเลยล่ะ
เราก็กลับมาพร้อมกับเสื้อปุ๋ย
เย้
คือทุกคนถามกันมาเยอะมากว่าไหร่จะใส่เสื้อปุ๋ยอะมาแล้วแต่คือมาตอนจบเลย
อืม
เพราะว่าสำหรับคนนี้โดยเฉพาะไง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องวันนี้เราจะมา
ถูกถูก
react เพลงจากฝันของ FirstOne นั่นเอง ก็คือเพลงเนี้ยเขาปล่อย MV มาได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ แต่พวกเราเพิ่งแบบได้กลับมารวมตัวกัน
หนึ่งเดือน
<laughs> อย่าย้ำสิว่าเดือนหนึ่งแล้ว <laughs> วันนี้เราก็เลยจะมา react เพลงนี้กันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไป react กันเลยดีกว่าค่ะ
Breaking Heart
เอ้ย
จากฝันแกลเลอรี่นะ
อาจจะเคยมีคนที่ฝันไว้ในใจ อยากจะเป็นฉันไรคนที่เป็นของฉัน มีรักที่เคยฝัน แต่ว่าฉันยังไม่เคยเข้าใจเหมือนเธอเดินออกมาจากความ
โอ้
โอ้โห
ย เลย
วงเป๊ะเลย
เฮ้ย
เว้ยจากฝัน
คนที่ทำให้ความจริงเจอ
ว้าย
ว้าย
นี่ด้วยครับ
คนที่อยู่ในหัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอที่ฉันเคยต้องการ คนที่เคียงข้างกัน
คือเขาเป็นหนุ่มศิลป์นะเนาะ
อ๋ออาร์ต
เขาก็เลยมาเป็นอยู่ในแกลเลอรี่อะเนาะ
ในหัวใจ
เออ
อืม
ใช่เธอที่
มีคนกลางลุกเร็ว
แค่เธอ
ปล่อยคิวลุกหน่อยพี่ เออ
อ่า
เสื้อหนัง
อ้าว
วิแต่เขาเขาหันไปอีกทางนึงนะ
น้องน้องเขายังไม่
เอ้ย
โอ้โหพี่ต้น
ปล่อยคิวน้อง
ว้าว
เมื่อเธอเข้ามาทำให้ฝันมันเป็นจริง อยู่ตรงนี้อย่าทิ้งกันไปเลยได้ไหม
ผมละมุนมากเลยอะ
จริง โอ้ยเอ้ย
ห้า เดินตามหนึ่งวู้
อุ้ยเขาสวนกันไปสวนกันมาเหรอ
วู้
แต่มีคนนึงสังเกตนะ
เฮ้ยหันมายิ้มให้ขนาดนี้
น่ารักเนอะ
ที่มันเคยเป็นแค่ภาพเลือนลางคนที่ทำให้ความจริงเจอกับความฝัน
โหเสียง FirstOne นะ
หัวใจคือเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอ
อีกคนนึงมาไหม
ที่ฉัน
ขอแบบหนุ่มแว่นเข้ามาหนึ่งทีค่ะ
คนที่เคียงข้างกัน
โอ้
อุ้ย
อุ้ยแสงดีมาก
อุ้ย
อู้
หัวใจว่าเธอเท่านั้น
อืม
ที่รอแค่เธอก็พอ
เฮ้ยอะ
คือเหมือนกับทำนองว่าเขาก็อยู่ในแบบจักรวาลเดียวกันโลกเดียวกันอะไรอย่างนี้แหละ
แต่แค่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไรกันสักที
เอ อ
คือเห็นหน้าค่าตาอยู่บ้างเลย
พัดกันไปพัดกันมา
ก็เหมือนในชีวิตจริงชานเจตเลยนะ
อ่า
อืม
เออ
ที่เขาก็อยู่ในมหาลัยเดียวกันเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
คนละคน
เอ้า
เอ้า
คน
สองเขาเริ่มสังเกตแล้วไง เริ่มอยู่ในสายตาแล้ว
ว่าเขาตามหาคนคนนั้น
เริ่มอยู่ในสายตาละ
ที่ใจ
ตามหาคนในฝันไงครับ
โอ้นั่นไงโอ้ย
เอ อ
แม่น
ตามหาคนในฝันไง
ไม่ใช่แค่ฝันยังชัดเจนในหัวใจว่าเธอเท่านั้นใช่เธอที่รอแค่เธอก็พอ
ผล
อุ้ยแล้วชื่อด้อมเขาชื่อติดฝน
อ๋อเหรอ
เออ ชื่อด้อมเขาชื่อติดฝน
ใช่ใช่
แรกๆงงอยู่ตั้งนานอะไรคือติดฝน ตอนนี้เข้าใจแล้ว
ติดฝนก็ติดโอ
นี่ไงก็เลยติดฝนอยู่ด้วยกัน
อืม อุ้ย
ขอหนุ่มแว่นหนึ่งทีครับ
ว้าย
ไว้
ตกใจ
โอ้โหเสียงอ่ะ คือเสียงแบบ
เสียงละมุนมาก
เสียงดีมาก
ที่อยู่ในหัวใจแค่เธอเท่านั้นใช่เธอที่รอที่ใจเฝ้ารอที่ฉันเคยต้องการ
FirstOne
เออ
ว้าย
จบกันไปแล้ว
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ก็สมแล้วกับ FirstOne คือเรื่องเสียงของ
จริง
FirstOne น่ะ คือแบบ
ยกให้อยู่แล้ว
มันคุณภาพมากอยู่แล้วอะแต่แบบมันจะมีคำว่าหัวใจที่ลูกฉันกระดก รอหันหัวใจ อะไรสักอย่าง คือฉันมีความรู้สึกว่าถ้าฉันฟังเรื่อยๆ เนี่ย ฉันจะได้สำเนียงนั้นมา like a baby
อืม
เพราะว่า
how
เพราะว่าเมื่อกี้พูดไปคือเอเล่อะใส่สำเนียงอยู่ตลอดเวลา
ฉันไม่สามารถลบภาพลูกฉันนั้นได้จริงๆ
ภาษา FirstOne
yes
yes yes
ฉันมีความรู้สึกว่า MV เพลงอะไม่ค่อยมีอะไร มันมีความแบบเรียบง่าย
อืม
แต่ว่าเหมือนที่บอกว่าแบบมันมีความว่าเขาอะอยู่ในเวลาเดียวกันสถานที่เดียวกันทุกอย่างนั่นแหละ แต่แบบเหมือนที่เธอบอกมันมีคนนึงที่มองก่อน
อืม
อีกคนนึงก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย
เอ๊ะใครมองฉันหรือเปล่านะ
ฉันไม่ได้สนใจอะไรอย่างนี้ แต่พอไปทักไปมองเขาเอ้ยกลับไม่ใช่คนที่มองเรามาที่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ด้วยความที่ในเพลงมันเป็น feel แบบว่า ความจริงหรือความฝัน
อ่า
คนที่อยู่ด้วยกันน่ะ แบบในความจริงที่ไม่ใช่ความฝันน่ะก็คือเหมือนในใน
เออ
MV มันไม่ใช่ความฝันเลยแม้แต่นิดเดียวมันไม่มีความฝันเลย
จริง
มันไม่มีความฝันเลยแต่มันคือแบบว่า
อืม
เป็นคนคนนั้นนะที่อยู่ในความเป็นจริง แต่แค่รู้สึกว่าเหมือนอยู่ในความฝัน
หวานมาก
ขนลุก
ความพูดมากมายความหมาย
เบคเฮา เหมือนที่เรา react กันในซีรีส์เลยก็คือเพลงของพี่เติ้ลคือเป็นเพลงเวทมนต์เพลงของ
อืม
อ๋อ
FirstOne คือจากฝัน คือเข้าใจไหมว่าคู่เนี้ยเขาเป็นคู่ที่แบบเหมือนเขาเป็นความพิเศษให้กันและกันอะคือมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบคาดไม่ถึงหรือเหนือความคาดหมาย
อืม อืม
มันก็เลยทำให้เขาแบบรู้สึกแบบรักเอ้ยยังคุยไม่จบแต่เขินว่ะ
เอ้า เอ้ากำลังฟังเพลินๆ
ความสัมพันธ์เขาอะมันแบบมันไม่ได้เป็นสิ่งที่คิดมาก่อนอะ
อืม
อ่ะ
อ่า
นึกออกใช่ไหมคือ
อืม
มันไม่ได้ค่อยๆจีบกันด้วย
แบบ
มันอยู่ๆมันก็บังเอิญไปบังเอิญมาบังเอิญไปบังเอิญมาแล้วก็รู้จักกันเฉย
เออ ปุบปับได้มารักกันแล้วมันแบบ
มันคือแบบเหมือนแบบเรื่องธรรมดาแต่ไม่ธรรมดามันคือก่อก่อความรู้สึกนี้ตอนไหนก็ไม่รู้ตัว
เออ ใช่ใช่ใช่
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรก็มาดูงานเฉยๆสักพักเอ๊ะ เจอเขาอ๋อเขาอีกแล้วอ๋อเขาอีกแล้วสักพัก
เออ เมื่อ
หรือนี้คือพรหม
อ้าวเขาหายไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่เคยได้ยินอันมันปะที่เขาบอกกันว่า
ลิขิต
ถ้าเราอ่ะเจอคนคนหนึ่งอ่ะบังเอิญอ่ะ เรื่อยๆอ่ะสามครั้งอ่ะแสดงว่าคนนั้นอ่ะ
อ่ะ
คือเป็นพรหมลิขิตของเราเว้ย
อ๋อ
เฮ้ย เราในเรื่อง MV เนี้ย
จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะไม่เป็นพรหมลิขิตจริงหรืออีกฝ่ายตั้งใจทำให้เป็นพรหมลิขิต
เหมือนคำพูด
ว้า
ตั้ง
เหมือน
ตั้งใจให้เกิดรักนี
เอ
เหมือนคำพูด
่
๊
ของวีวิโอเลตถ้าชอบใครก็เอาตัวไปอยู่ในโลกของเขา
ถู
ใช่
ก็คือพี่เติ้ลน่ะทำเหมือนในเรื่องเลยหรือเปล่าที่แบบว่าหยาดฝนชอบบอกตลอดแกว่าชาญ
ก
แกชอบลูกฉันก่อน
มันอ่อนก่อน
เออ
อืม
เออ
อ่าใช่มันก็เดินเข้ามาอยู่ในเฟรมก่อนเลย
น่าน่าน่า
ใช
ถูก
น่าน่า
่
เขาเปิดทางทำให้แบบ
ขอเข้าไปอยู่ในแบบสิ่งที่คุณมองเห็นหน่อย
ถูกแบบเปิดให้เห็นแบบตัวตนเราอะไรเงี้ย ในเมื่อคุณเห็นแค่หางตาตอนนี้ก็ไปอยู่ให้เต็มตาเลย
แล้วถ้าเกิดพูดความเติ้ล
จบ
FirstOne อะ ฉันคิดถึง DMD Friendship เพราะแบบ
ไม่ได้
เอ้ย คือมีคนขอเราว่าให้เรา react แต่เนี่ยกับจิวอะได้ดูแล้ว
อ่า
แต่ยังไงเดี๋ยวเรื่อง react Friendship เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคนอะมันมีความแบบมีคนลิขิตอะมีคนแบบมีความตั้งใจอะ
อืม พีเตอร์น่ะเหรอ
จริง
คืออยากเอากล้องมาจับหน้ามันเมื่อกี้มากเลยมึงทำใส่กล้องทีดี คือถามด้วยความสงสัยพีเตอร์เหรอ เออแต่เนี้ยแอบรู้สึกอีกอันหนึงเหมือนกันหมายถึงว่ามันมีความลิงก์เชื่อมในเรื่องกับเรื่องชาติที่แล้วด้วยที่แบบคนที่อยู่ในความฝันคนที่คุ้นเคยอะไรเงี้ยแล้วแบบคนเหมือนเป็นสิ่งที่ใจมัน
อืม อืมอืมอืม ผูกพัน
เฝ้ารอและผูกพันอะตั้งแต่ชาติที่แล้วว่าเออเราจะต้องได้อยู่ด้วยกัน แล้วมันคือสิ่งที่เขาตามหาตลอดแล้วมันมีเซนส์หรือบางอย่างที่สัมผัสได้ตั้งแต่เจอเขา
อืมขอ
อื ม
อันนี้ที่ที่รู้สึกก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เป็นไปได
เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงมันมีการเกริ่นเกริ่นเกริ่นพูดเรื่อยๆก็เลยแต่ว่า
้
ที่
ภาพมันไม่ได้เล่าเรื่อง
เธอที่รออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่เธอที่
นี่ใจฟอ
ที่
รอ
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 ที่ใจ
ที่ใจ
ใจเฝ้า
เฝ้า
เฝ้า
รอ
รอโอเค
นั่น
อะไรนะ
โอเคค่ะโดยรวมก็คือชอบ
เลย
ฮะ
อ้าว ง่าย
ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะมากไปกว่านี้ ดังนั้นก็คือไปดูกันต่อไปค่ะ
ใช่
ใช่คิดเห็นยังไงก็
ไปฟังกันต่อ
ก็คอมเมนต์มาถึงแม้ว่าเราจะมาช้ามากแต่มา
มามามอยกัน
react แล้วนะคะ
ๆก็ดูว่าแบบทุกคนคิดเหมือนเราหรือเปล่าอะไรยังไ
พบกับ อ่าถูกถูก
อ่
ง
ถูก
ใช
า
ถูก่ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
Subscribe
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายเราโยโย่ยาวยาวบ๊ายบายบ๊ายบายอยู่
ไอ้ไอ้เลมันสนุกชอบมัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ชอบไหมชอบไหม
ชอบเออ